ครับพี่ป้อมครับตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่อาคารหอหล่อเย็นนะฮะตอนนี้อยู่บนชั้นดาดฟ้าเลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วครับน้องคังครับผม ครับผม
ผมขอถามก่อนเลยครับทางขวามือของผมไอ้โดมสีขาวๆอันนั้นคืออะไรครับผมทำไมมันใหญ่จังเลยฮะ
ครับผม ครับผมที่เราเห็นอยู่นะครับต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าน้องคังเคยได้ยินข่าวนะครับคือเราเนี่ยซื้อแก๊สจากทางประเทศพม่าเข้ามาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
ครับผม อ๋อใช่ครับ ครับผม
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเขาไม่ส่งแก๊สให้เรา
ครับ
เรามีน้ำมันสำรองครับผมนะฮะโรงไฟฟ้าวังน้อยเนี่ยสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้น้ำมันและแก๊สธรรมชาติได้
อ๋ อ โอเคครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือแท้งน้ำมันสำรองครับผม
อ๋อครับผมข้ามต่อมาเลยครับสีเทาๆใหญ่ๆอลังการอันนี้คืออะไรครับ
นี่แหละครับโครงการพัฒนาโรงไฟฟ้าวังน้อยชุดที่4ครับเนี่ยครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับผม
อ๋อชุดที่สี่ อันนี้คือหัวใจหลักที่เรามากันในวันนี้นะครับผมแล้ว
ใช่แล้วครับผม
อันนั้น1 2 3 4แสดงว่าก็คือ
นั่นคือตัวโรงไฟฟ้าถูกต้องครับผมชุดที่ 1ชุดที่2ชุดที่3และชุดที่4ครับผมน้องคัง
โรงไฟฟ้าเหมือนกัน อ๋อ อันนี้เรียกว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งคลอด
ใช่ใช่ครับผม
เอ๊ะพี่ป้อมครับผมว่าเราอยู่บนนี้มันอากาศมันจะบริสุทธิ์เหรอครับเห็นมีควันลอยขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย
ครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับน้องคังครับมันไม่ใช่ควันนะครับแต่มันเป็นไอน้ำครับผมเป็นไอน้ำที่ออกมาจากโรงไฟฟ้าครับผมไม่
เอ้า ไอ้น้ำเหรอฮะ อ๋อไอ้น้ำ
มีมลพิษอะไรครับผม
อากาศบริสุทธิ์สูดโอโซนได้อย่างเต็มที่นะฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
และจุดที่เรายืนนี่มันคือปล่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เราเรียกว่าอาคารหอหล่อเย็นนะครับเป็นระบบระบายความร้อนของโรงไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับผม
หอเราเย็นฮะ อ๋อ คือโอ้โหแสดงว่าไอ้น้ำมันจะลอยขึ้นไป
ถูกต้องถูกต้องแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ลอยกันเต็มเลยใช่ไหมครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับตอนนี้โอ้โห
ครับผม
ทางทีมงานกำลังก่อสร้างกันอย่างขมักเขม้นเลยนะฮะ
ใช่ครับผมครับผม
เห็นมีหลุมมีบ่ออะไรกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ครับผม
ตอนนี้แต่ข้างบนอากาศเย็นนะพี่นะ
<laughs>
เย็นสบายดีแหม โอเคครับเดี๋ยว ลองเดินทัวร์กันต่อนะพี่นะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
แหม
นี่ครับนี่ก็คือหอหล่อเย็นทั้งหมดเลยนะครับผมถ้า
อ๋อตอนนี้ที่เห็นเป็นปล่องๆนี่คือ่หอลอยเย็นทั้งหมดนะฮะ
ใช ครับผม ครับผมข้างในจะมีใบพัดนะครับ
อ๋อมีใบพัดเพื่อระบายความร้อนป่ะฮะ
นะฮะ เพื่อที่จะเอาไอ้น้ำขึ้นไปในอากาศครับผม
อ๋อให้มันลอยขึ้นไปให้สูงขึ้นนะฮะอ๋อนี่
ใช่ครับ ครับผม
ตรงนี้นะครับอ๋อนี่ กั้นเอาไว้เดี๋ยวตกลงไป
ใช่ครับ
อันนี้คือปล่องอะไรครับเนี่ยปล่องลงไปข้างล่าง
ทางเดินลงไปเพื่อที่จะดูแลเวลาการที่จะบำรุงรักษา
อ๋อเป็นทางเดิน ครับผม
นะครับผม
นี่ครับแหม อ๋อนี่จากตรงนี้เราจะสามารถสังเกตมองลงเห็นลงไปข้างล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมนะครับแล้วถ้าเรามองขึ้นไปเห็นไหมครับเราจะเห็นใบพัดนี่แหละครับ
อ๋อโอ้โหอันใหญ่มากเลยฮะ
ครับผม
อ๋อนี่ พี่ป้อมครับไอ้ข้างล่างไอ้ดำดำตะแกรงตะแกรงที่เหมือนรังไข่เนี่ยครับคืออะไรครับเนี่ยครับ
คือต้องอธิบายคร่าวๆนิดนึงของระบบของหอหล่อเย็นเนี่ยน้ำเนี่ยจะถูกตกลงไปข้างล่าง
ครับผม อ๋อ
แล้วเขาก็จะแยกไอความร้อนเนี่ยออกไปข้างบน
อ๋อครับ
เมื่อน้ำตกลงไปข้างล่างเนี่ยอาจจะเกิดเสียงดังตัวนี้จะเป็นตัว
อ๋อ
ในการทำให้เสียงเนี่ยเบาลง
ซับเสียงอ๋อเรียกได้ว่าเพื่อไม่ให้เป็นมลภาวะทางเสียงกับ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ชาวบ้านนะฮะรอบข้างอ๋อตรงนี้นะฮะ
ครับผม
โอเค แหม
ครับเมื่อสักครู่ครับน้องพังเราไปดูอาคารหอหล่อเย็นมาแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
โรงไฟฟ้าเนี่ยยังมีอีกอย่างนึงครับที่สำคัญเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยวันนี้พี่อยากแนะนำทีมงานอีกชุดหนึ่งให้น้องพังได้รู้จักนะฮะเป็นทีมงานทางด้านเครื่องกลนะครับผมเราไปรู้จักกับพี่วีระกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับผม อ๋อครับผม อ๋อ ได้ครับได้ครับ
โอเค
พี่วีระสวัสดีครับพี่วีระสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแหม
สวัสดีครับ ครับผม
โอ้นี่ตอนนี้กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็เราเป็นงานภายใน สถานที่ก่อสร้างของเรานะว่าตอนนี้เราทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ
อ๋อครับผมนี่ไอ้อย่างอันนี้คืออะไรครับผมเนี่ยท่อเนี่ยครับผม
อันนี้เป็นท่อแก๊สนะแก๊ส
ทำให้เกิดความร้อน
เป็นอุ่นแก๊สให้มันร้อนขึ้นเพื่อจะส่งเข้าไปใน เครื่องกังหันแก๊ส turbine
อ๋อครับและที่ผมเห็นตึกสูงๆอันนี้คืออะไรครับสีเทาๆสูงๆอันนี้
นะ อ๋อ อันนี้เป็นภาษาบ้านเราเรียกว่า boiler แต่ทางภาษาช่างเรียกว่า
ครับ
HRHG นะ Heat Recovery Generator Steam Generator
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวพวกพี่ๆช่วยพาผมเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเชิญได้เลยครับผม
อ๋อโอเคโอเคครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม
พี่วิระครับอย่างนี้หอลอยเย็นมีความสัมพันธ์ยังไงกับตัวของโรงไฟฟ้าบ้างครับผม
อ๋อครับผมหอหล่อเย็นนี่ก็มีหน้าที่ในการทำให้ steam คือไอน้ำจากหม้อน้ำเนี่ยกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเพื่อจะเอาไอ้พอเป็นน้ำปั๊บเนี่ยก็จะเอาน้ำกลับมาต้มใหม่นะครับ
ครับผม อืม อ๋อ
พอต้มแล้วก็เป็นไอน้ำกลับไปปั่น steam turbine อีกทีหนึ่ง
อ๋อวนเป็นลูปอย่างนี้ไปเลย
วนเป็น loop อย่างนี้ครับ
ครับผม ไอ้ด้านซ้ายด้านขวานี่คืออะไรครับผม
อ๋อ ด้านซ้ายมือของเรานี่ก็เป็น gas turbine นะตัวที่สอง
ฮะ
ตัวนี้เป็น gas turbine ตัวที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
หน้าที่ของ gas turbine ก็มีหน้าที่ในการปั่น generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองครับ
ครับผม
นั่นคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวที่สองต่อจากแก๊ส
อ๋อ
turbine ตัวนี้ครับ
แต่ว่าแก๊ส turbine ทั้ง1และ2ทำหน้าที่เดียวกันเหมือนกันอ๋อแต่ของคนละโรงไฟฟ้า
ใช่ครับ ครับผม ก็คือตอนนี้โกตัวละลงตัวนั้นมีตัวกำเนิดไฟฟ้าตัวหนึ่งนี่มีกำเนิดไฟฟ้าอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ คนละตัวก็แยกส่วนกัน
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับมีอะไรอีกครับเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรอีกไหมฮะ
ไอ้และหน้าที่ของแก๊ส turbine นอกจากจะ ปั่น generator แล้วยังมีหน้าที่ ไปไอร้อนจากแก๊ส turbine เนี่ยจะเข้าไปที่หม้อน้ำนะครับเข้าไป
ครับ
boiler คือ
อ่าครับ
เรียกว่าหม้อน้ำเป็นตัวต้มน้ำทำให้เกิดไอน้ำ
อืม
ไอน้ำนั้นแล้วก็จะต่อรวมกันไปปั่น steam turbine อยู่ฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง
อ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกฝั่งโน้นครับเป็น steam turbine ครับ
อ๋อโอเคครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวไปดูเลยไหมฮะ
steam turbine ก็ได้นะครับ
โอเคฮะ ครับผมในส่วนตรงนี้คืออะไรครับพี่วีระครับผม
ส่วนนี้ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า กังหันไอน้ำนะครับ
ครับผม
ซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยได้รับแรงขับมากับกังหันไอน้ำซึ่งอยู่ถัดไปจากนี้อีกทีหนึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอันเนี้ย
ครับ ครับผม
มันจะได้รับแรงขับจาก steam turbine ซึ่งอยู่ถัดไปจาก เครื่องกำเนิดไฟฟ้านี่อีกทีหนึ่งนะครับ
อืมโอเคครับผม
ไอ เครื่องกังหันไอน้ำเนี่ยซึ่งรับไอน้ำมาจากหม้อต้มน้ำที่ได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับผม
ครับ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้รับความรู้มาพอสมควรแล้วครับเกี่ยวกับวิธีการกำเนิดพลังงานของไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าวังน้อยครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับที่ได้สละเวลามาแบ่งปันความรู้ให้ผมครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับผมครับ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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ แหม พี่ป้อมครับตอนนี้ในหัวผมนี่แทบจะระเบิดออกมาด้วยความรู้ที่มีให้กับโรงไฟฟ้าวังน้อยแล้วครับโอ้โห
ครับผม
วันนี้เรียกได้ว่าได้รับความรู้อย่างเต็มอิ่มเลยครับต้องขอบคุณพี่ป้อมมากครับที่
ได้เลยครับ ได้เลยครับน้องคังครับผม
อุตส่าห์มาเป็นไกด์พาเที่ยวให้ผมนะครับเดี๋ยววันหลังคราวหน้ามาอีกนะฮะโอ้
ยินดีครับน้องคังแล้วก็ประมาณต้นเดือนหน้านะครับเดี๋ยวโรงไฟฟ้าสร้างเสร็จเดี๋ยวผมชวนน้องคังมาดูโรงไฟฟ้าอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับ อ๋อ ยินดีครับผมโอเคครับและเทปหน้าครับสถานีมนุษย์ไฟฟ้าของเราจะทำอะไรครับอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลทันเหรอ อยู่ไหนเนี่ยพี่รอหน้าตึกนานแล้วนะ
อยู่หน้าตึกไงพี่แล้วพี่อยู่ไหน
ก็พี่อยู่หน้าตึกเนี่ยทันอยู่ไหนอะ
หน้าตึกเหรอ
เอ้า
ผมอยู่หน้าตึกเหมือนกันจริงๆพี่
พี่กับคังรออยู่หน้าตึกเนี่ยยืนรออยู่หน้าตึกเลย
แล้วพี่อยู่ตรงไหนนี่หงุดหงิดแล้วนะเนี่ยรอนานเนี่ย
เฮ้ยทัน
พี่จ๊อบ
ฮะ
หาอะไรอ่ะ
หาทันนะดิมาช่วยกันหาดิ
พี่จะบ้าหรือเปล่า
เอา
คนนะไม่ใช่จิ้งหรีด เอาไม่เดี๋ยวผมคุยเอง
ฮัลโหลพี่ทันเหรอ
ไหนพี่ลองหาจุดสังเกตอะไรที่เป็นจุดที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะเห็นชัดๆอะ
ฮะจุดสังเกตเหรอ นี่ไงชัดเลยครับฝูงนกปากห่าง12ตัวบินหนีหนาวจากไซบีเรียเป็นพ่อแม่ลูกผูกพันกันมาครับบินผ่านมาตรงนี้ชัดกว่าครับนี่มีผีเสื้อครับ2ตัวสีแดงกับสีชมพูครับเขาคงเป็นคู่รักกันตอนนี้เกาะที่กิ่งไม้ภาพนี้บอกว่าโลกของเราจะอยู่ได้ไปอีกนานครับแค่เราทำอะไรสักอย่างเพื่อความรักนี่เป็นภาพที่สวยงามมากครับคังพี่เชื่อว่าใครเดินผ่านนี่ก็คงเห็นถ้าคังเดินมาคังก็ต้องเห็นพี่อะครับ
ผมไม่ไหวแล้วไม่อยากคุยด้วยแล้วเอาไป
อ้าวคังครับ <laughs> พี่ล้อเล่นคือเนี่ยที่พี่อยู่เนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามโรงอาหารนะครับพี่หันหน้าเข้าหาโรงอาหารเลยอ่ะ
บ้านั่นมันหน้าตึกที่ไหน นั่นมันหลังตึก
อ้าว เหรอ ครับงั้นเดี๋ยวพี่เดินไปหา